สวัสดีครับทุกคนกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับผมวันนี้พบกับการรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคยนะครับทุกคนซึ่งน้ำหอมในวันนี้ที่ผมจะนำมารีวิวน้ำหอมของแบรนด์ Souvenirs Parfum นั่นเองทุกคนซึ่งก็ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 3 ผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลเป็นน้ำหอมของ Souvenirs Parfum หลังจากที่คุณเล่นกิจกรรมจากทางช่องของเรานะครับผมคุณก็จะได้รับน้ำหอมของ Souvenirs Parfum ทั้งหมด 3 กลิ่นขนาด 10 ml เข้าไป ซึ่งผมจะบอกว่าขนาด 10 ml ของ Souvenirs Parfum เนี่ยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 400 บาทนะครับผมดังนั้นน่ะเราจะต้องขอบคุณเจ้าของแบรนด์ด้วยเพราะว่าเจ้าของแบรนด์เขาเป็นคนที่จะเสนอให้เพิ่มให้อีก 2 รางวัลตอนแรกผมจะแจกแค่ 1 รางวัลนะเพราะว่าช่องเราแบบว่าเบี้ยน้อยหอยน้อยเนาะดังนั้นทุกคนถ้าอยากให้ช่องมันดำเนินต่อไป แล้วก็อยากจะเจอกันบ่อยๆอยากให้ผมแจกอย่างนี้บ่อยๆนะครับผมเปย์กันด้วยนะครับทุกคนปกติช่องอื่นก็จะแบบว่าเฮ้ยไม่ค่อยเปย์ให้มีความเกรงใจไม่เป็นไรไม่ต้องเปย์ก็ได้ทุกคนแต่ช่องนี้ก็คือแบบว่าเปย์เหอะเนาะ <laughs> โอเคสำหรับน้ำหอมของ Souvenirs Parfum นะครับผมเป็นน้ำหอมของช่วงสิ้นปีในเดือนธันวาคมนะครับเขาได้ออกน้ำหอมมาทั้งหมด 3 กลิ่นใหม่ทุกคน ซึ่งเป็นกลิ่นที่ผมได้ลองใช้แบบจุใจแล้วนะครับผมซึ่งก็จะมีกลิ่นที่ชื่อว่าอยู่ในกระเป๋าผมนะครับกระเป๋าเสื้อ มีกลิ่นที่ชื่อว่า Euphoria นะครับผมแล้วก็กลิ่นที่ชื่อว่า Nightmare แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอันนี้ผมค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปทางชอบเป็นพิเศษคือน้ำหอมที่ชื่อว่า Chocolate Orchid Parfum นะครับผมโอเคจะเป็นอย่างไรสำหรับ 3 กลิ่นนี้และถึงผมจะบอกว่ามีกลิ่นหนึ่งที่ผมปิ๊งมากๆชอบมากๆอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้ถูกจริตกับทุกคนดังนั้น อย่าเพิ่งเชื่อตอนนี้ให้คุณฟังให้จบก่อนนะครับผมคุณจะได้สรุปแล้วก็นำไปใช้งานได้จริงไม่ใช่ว่าเฮ้ยฟังผมบอกว่าชอบกลิ่นนี้จริงๆผมชอบกลิ่นนี้มากเลยอะไรเงี้ย แล้วไปซื้อตามคุณอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้ให้ฟังลักษณะกลิ่นก่อนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างผมจะอ่านจาก Instagram ของ Souvenirs Parfum นะครับแต่ว่าการอ่านของผมเนี่ยเราจะไม่ได้เอาตรงนี้มาเป็นบรรทัดฐานในการรีวิวเนาะผมจะพูดตามความจริงตามความรู้สึกเพราะว่าน้ำหอม3กลิ่นเนี้ยผมได้มาเป็นอาทิตย์แล้วอะดังนั้นระหว่างอาทิตย์อะผมนำไปใช้ไม่ว่าจะเป็นใช้ไปทำงานใช้ไปเดินเล่นใช้ไปเดินตลาดเที่ยวห้างหรือแม้แต่ไปยิมนะครับคุณก็จะรู้ว่าผมเป็นคนที่ไปออกกำลังกายใช่ไหมผมก็ยังใช้น้ำหอม3กลิ่นนี้ในการทดลองในการออกกำลังกายครับผมเรามาเริ่มกลิ่นแรกที่เขาใส่ไว้ใน Instagram ของเขานั่นก็คือกลิ่นที่ชื่อว่า Euphoria ครับทุกคนซึ่ง Euphoria เนี่ยผมจะบอกว่าขวดเขาสวยดีนะฉลากเขาสวยดีแล้วก็ตามนั้นแหละทุกคน Euphoria เนี่ยถ้าผมไปอ่านดูจำไม่ผิดมันเป็นโลกเสมือนโลกสมมุติ หมายถึงว่าโลกในจินตนาการหรือนะมันแปลว่า Euphorbia วะแต่อีกในหนึ่งอ่ะอันนี้มันแปลว่าความอิ่มเอมใจความแบบ happy มีความสุขอิ่มเอมอะไรอย่างนี้นะครับผมโน้ตจะเป็นอย่างไรสำหรับ Souvenirs Parfum Euphoria de Parfum นะครับผม มันเป็นกลิ่น fruity spicy vanilla ว่าอย่างสั้นนะครับผม fruity spicy vanilla ถ้าใครชอบกลิ่นในโทนเนี้ยคุณน่าจะชอบครับโน้ตก็จะเป็น bergamot cardamom pink pepper ginger กลิ่น rose blackcurrant Virginia cedarwood patchouli ambergris sandalwood แล้วก็วานิลาครับ ราคาเป็นราคาปกติของ Souvenirs Parfum เดี๋ยวผมจะขึ้นให้อาจจะไม่ได้บอกราคาสำหรับทุกกลิ่นแบบพูดออกมาเนาะแล้วก็inspiration มาจาก ไปดูเอาเองนะครับ อ่านไม่ออกนะครับ <laughs> signature ของช่องนี้ก็คือแบบว่าอ่านไม่ออกก็เงียบ ซึ่งจริงๆแล้วอ่านผิดอ่านไม่ผิดก็เรื่องของเธอนะครับผม เราอย่าไปแคร์เรื่องที่ว่าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ถูกต้องนะครับผมผิดก็คือผิดเดี๋ยวมีคนมาแก้ให้เองครับ เป็นอย่างไรสำหรับ Souvenirs Parfum Euphoria de Parfum ครับ1 2 3ปิ้ง อุ้ยทุกคน คือคำนิยามของน้ำหอมตัวนี้ของ Souvenirs Parfum เขาบอกว่าเป็นความเป็นวานิลา แต่เป็นความวานิลาที่มีความ spicy ใช่ไหมครับผม น้ำหอมตัวนี้เปิดตัวมาด้วยกลิ่นที่คุณจะรับรู้ถึงความเป็นวานิลาแบบแน่นอน 100%เลย แต่กลิ่นที่ทำให้คุณรู้สึกได้ในตอนแล้วนะครับผม มันจะเป็นวานิลาที่ติดกลิ่นของความซ่าๆและเผ็ดเผ็ดเล็กๆครับทุกคน ดังนั้นกลิ่นที่เขาบอกว่ามีความเป็นวานิลา แต่เป็นวานิลาที่มีความ spicy นะถูกต้อง 100%ครับ เป็นกลิ่นวานิลาที่มีความละมุนละมุน มีความนวลๆไม่ใช่กลิ่นวานิลาที่มีความหวานจนตึ๊บจนเกินไปครับ นี่คือกลิ่นของวานิลาในปี 2023 ที่แบรนด์ต่างๆเลือกที่จะทำกลิ่นวานิลาให้ออกมาเป็นกลิ่นแบบนี้ ถ้าคุณเคยดูรีวิวผมในหลายตัวนะ วานิลาในยุคนี้มันจะไม่ใช่วานิลาในยุคเก่าๆ วานิลายุคเก่าๆเนี่ยจะมีความตึ๊บๆ จะมีความหวานจนบางทีแบบมันปวดหัวอะไรใช่ไหม แต่วานิลาในยุคนี้ปัจจุบันเนี้ยมันจะไม่ใช่วานิลาแบบนั้น มันจะเป็นเชิงวานิลาไอศครีม อันนี้ผมพูดมาในหลายคลิปแล้วนะครับผมว่าส่วนมากน้ำหอมเดี๋ยวนี้ มันจะเป็นวานิลาแต่เป็นวานิลาที่ออกมาในเชิงไอติมอะไรเงี้ย ซึ่งน้ำหอมตัวนี้ Euphoria ของ Souvenirs Parfum อ่ะ เขาก็ให้ความรู้สึกเหมือนความเป็นวานิลาที่มีความเป็นไอติม แต่ความพิเศษของน้ำหอมตัวนี้ทุกคน คือเปิดมาฟึดแรกอ่ะ นอกจากความเป็นวานิลา ความซ่าๆความเผ็ดๆเล็กๆของกลิ่นอ่ะ มันจะมีกลิ่นของเบอร์กามอตทุกคน มันทำให้กลิ่นเนี้ยมันแอบใส่ความเป็น citrus ลงไปในกลิ่นด้วยครับ อันนี้คือความพิเศษของน้ำหอมกลิ่นนี้เลยนะ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า มันเป็นกลิ่นที่มีความเก๋อะนอกจากจะเป็นความวานิลา ซึ่งสมัยก่อนอะความเป็นวานิลาเราจะนึกถึงความเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายใช่ไหม แต่น้ำหอมตัวเนี้ย เขาใส่ความวานิลาแล้วมีความ citrus ของความเป็นเบอร์กามอตเข้ามาด้วย ซึ่งเบอร์กามอตผมจะบอกว่ามันเป็น citrus ที่มีความเท่ๆในความรู้สึกส่วนตัวของผมอะ เป็น citrus ที่มีความติด green นิดนึงอะเป็นเบอร์กามอตที่มีใบมาด้วยอะ ซึ่งน้ำหอมตัวนี้มันสามารถให้ความรู้สึกถึงความเป็นวานิลาให้ความรู้สึกถึงความเป็น citrus ที่มีความเป็นใบมีความเขียวๆ green ๆของเบอร์กามอตมาด้วยและก็ให้ความรู้สึกของกลิ่นบางอย่างที่เป็นน้ำหอม cardamom ทุกคนคือกระวานอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นกระวานใช่ไหม เมื่อกี้ผมพูดว่ากระวานหรือกระบาลนะ <laughs> ซึ่งไอ้กลิ่นแบบเนี้ยคุณจะนึกถึงความเป็นผู้ชายแล้วมันยังมีความเกณฑ์ทับของความเผ็ดความซ่าของความเป็น pink pepper มาด้วยอ่ะ แล้วก็มี ginger มีขิงด้วยอ่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนด้วยความที่มันมีกลิ่นของวานิลาผมก็เลยมีความรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้แน่นอนครับ 100% ผู้ชายสามารถใช้ได้ผู้ชายที่มีความบุคลิกของความหล่อๆดูดีดูเท่หรือคุณเป็นคนแบบผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งแต่ว่าอยากให้ลุคตัวเองดูหล่อขึ้นดูดีขึ้นดู smart ขึ้นดูมีความภูมิฐานมากขึ้นอ่ะสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนด้วยความที่มันมีความเป็น base ฐานความเป็นวานิลา ผู้หญิงที่มีความเท่ๆผู้หญิงที่มีความมั่นใจผู้หญิงที่มีความเซ็กซี่ผู้หญิงที่มีความยั่วยวนอยู่ในตัวเองอะไรเงี้ย สามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ทุกคนมันอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่มีความหวานๆนะดังนั้นน่ะ ถ้าผู้หญิงคนนั้นที่จะใช้น้ำหอมตัวนี้คุณเป็นคนที่มีความหวานๆคุณเป็นคนที่มีความน่ารักคุณเป็นคนที่แบบว่าใส่เสื้อลายการ์ตูนใส่เสื้อลายดอกอะไรอย่างเงี้ย น้ำหอมตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับคุณสักเท่าไหร่ผมต้องพูดอย่างนี้เลยแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจอยากเสริมสร้างบุคลิกตัวเองมีความมั่นใจมีความเซ็กซี่มีความเผ็ดร้อนอยากจะได้น้ำหอมตัวหนึ่งอะไปเที่ยวเล่นได้ไปออกกำลังกายได้ไหมสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะ เบาสเปรย์นิดนึงตัวนี้บอกไว้เลยถ้าจะใช้ไปออกกำลังกายเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่มีมวลรอบตัวทุกคนแบบฉีด2สเปรย์ที่ไหล่อ่ะมันสามารถทำให้ผมได้กลิ่นได้อ่ะซึ่งปกติผมเป็นคนที่ถ้าฉีดน้ำหอมแบบ2สเปรย์ที่ไหล่อะไรเงี้ย มันต้องอย่างนี้อ่ะ เข้าใจใช่ไหมแต่อีตัวเนี้ยอยู่บนลู่วิ่งแล้วอย่างเงี้ย ดังนั้นนะครับผมถ้าจะใช้ไปยิมอ่ะเบาสเปรย์หน่อยน้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่าถ้าผู้ชายใช้อ่ะ เป็นผู้ชายที่หล่อเป็นผู้ชายที่ smart เป็นผู้ชายที่ดูดีเป็นผู้ชายที่มีความภูมิฐานเป็นผู้ชายที่มีความสุภาพแต่ก็สุภาพแค่เวลาคุยกันแต่ถ้าถึงบนเตียงผู้ชายคนนี้เป็นคนที่เร่าร้อนแล้วก็เซ็กซี่มากๆทุกคนเพราะมันมีความเผ็ดมีความซ่าของกลิ่นมาทั้งหมดแต่ก็มีความอบอุ่นอบอวลของความเป็นวานิลาไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะผมรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ยิ่งใช้แล้วก็รู้สึกถึงความมีเสน่ห์ของมันนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอยากจะใช้น้ำหอมตัวนี้คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้หวานจนเกินไปอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นอ่ะคุณจะต้องเป็นคนที่มีความเซ็กซี่เป็นคนที่มีระดับเป็นคนที่แต่งตัวโป๊ๆนิดนึงจะใช้น้ำหอมตัวนี้แล้วรอดน้ำหอมตัวนี้สามารถใช้ไปเรียนได้ใช้ไปทำงานได้ใช้ไปเดทได้ใช้ไปเที่ยวกลางคืนได้แต่ถ้าคุณจะใช้ไปเรียนในกรณีที่น้องจะไปเรียนนะครับผมเป็นน้องนักศึกษาอาจต้องเบาสเปรย์นิดนึงอ่ะก่อนที่จะไปถึงความติดทนความกระจายตัวผมก็ได้พูดไปคร่าวๆแล้วเนาะขออนุญาตพูดถึงการฉีดน้ำหอมก่อนนะครับส่วนตัวหลายคนอ่ะทักเข้ามาถามว่าฉีดน้ำหอมอย่างไรดีผมว่าไหปลาร้า นะครับผมแล้วก็กลางอกส่วนบริเวณตรงนี้ยิ่งกลางอกอ่ะถ้าคุณอยากได้น้ำหอมอ่ะให้คุณได้ดมตลอดเวลาฉีดไปที่อกนะครับผมมันจะเป็นกลิ่นที่ตีขึ้นมาแล้วคุณได้กลิ่นแต่ถ้าคุณอยากจะหวังผลให้คนด้านหลังได้กลิ่นคนด้านข้างได้กลิ่นไปผับไปเที่ยวอยากจะแบบมีความนัวๆนิดนึงอ่ะฉีดที่หลังคอครับมันจะทำให้คุณมีเสน่ห์แล้วก็คนด้านหลังได้กลิ่นคุณด้วยนี่ก็คือเทคนิคการฉีดน้ำหอมเนาะสำหรับน้ำหอมของ Souvenirs Parfum ที่ชื่อว่า Euphoria ตัวนี้ ผมจะบอกว่าการกระจายตัวดีครับเป็นมวลคนรอบตัวได้กลิ่นแน่นอนและก็ความติดทนตัวนี้ติดทนมากครับมันอาจจะเป็นน้ำหอมที่ ตอนแรกเขามีความเผ็ดมีความซ่าร่วมกับกลิ่นของวานิลาแล้วก็มีความแบบเบอร์กามอตเข้ามาให้กลิ่นใช่ไหมแต่พอมันอยู่บนร่างกายไปถึงโน้ตสุดท้ายอ่ะ กลิ่นเขาจะลดทอนความเผ็ดความซ่าลงแล้วก็ติดไม้ไม้ในตอนท้ายนี่คือตอนท้ายนะ แต่ความติดทนนะครับผมน้ำหอมตัวนี้8 ถึง 12 ชั่วโมงขึ้นไปเป็นน้ำหอมที่มีความติดทนมากทุกคนดังนั้นถ้าคุณเบิ้ลสเปรย์เขาสามารถอยู่กับเราได้ทั้งวันนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องความติดทนของน้ำหอมผมบอกในทุกๆคลิปแล้วว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเคมีบนผิวของเราไปลองดูเองแต่ส่วนตัวบนตัวผมนะสำหรับ Souvenirs Parfum ที่ชื่อว่า Euphoria ตัวนี้ติดทนนานกลิ่นดีกระจายตัวดีและมีความเซ็กซี่อยู่ในตัวถ้าคุณเป็นคนประเภทนั้นเป็นแบบนั้นนะครับผมตัวนี้ตอบโจทย์ 100% ครับกลิ่นต่อไปนะครับผมขออนุญาตวางตัวนี้มึงย่อลงไปวางเนาะโอเคกลิ่นต่อไปที่เขาลงมีชื่อว่า Souvenirs Parfum Nightmare de Parfum นะครับผมเฮ้ยมึงตอนแรกที่ผมอ่านชื่อน้ำหอมตัวนี้ผมมีความตกใจนิดนึงมึงตั้งชื่อน้ำหอมว่าฝันร้ายบอสนะครับผมซึ่งไม่เป็นไรไอความฝันร้ายอ่ะ เรามาดูกันว่ามันเป็นฝันร้ายแบบใดนะครับผมมันอาจจะเป็นความฝันเหนือจินตนาการก็ได้คำภาษาอังกฤษเนี่ยบางทีอ่ะคำที่แปลกมาเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์มีความมโนจิตเพิ่มมากขึ้นพูดเหมือนตัวเองเก่งภาษาอังกฤษไหมไม่เก่งนะครับผมโอเคสำหรับ Nightmare ของ Souvenirs Parfum เป็นอย่างไรอ่ะให้คุณดูฉลากก่อน มึงผมว่าเขาทำสวยดีเนาะมีความ nightmare มีความแบบเหนือจินอะไรเงี้ยผมเห็นเป็นรูปของผู้หญิงคนนึงอยู่ใต้ต้นไม้ซึ่งต้นไม้ต้นนั้นอ่ะเราจะมองว่าเป็นหน้าของผู้หญิงอย่างหนึ่งก็ได้ซึ่งมันแบบมันเก๋อ่ะกลิ่นนี้เป็นอย่างไรสำหรับ Nightmare เขาบอกว่า Seductive Rum Sweet Vanilla Tobacco Spicy Cinnamon Expensive Smell นะครับผมกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นของเหล้ารัมกลิ่น tobacco กลิ่นวานิลาแล้วก็ cinnamon ครับราคาตัวนี้จะต่างจากตัวอื่นราคาจะมีความสูงมากกว่าเพราะว่า ผมว่าน้ำหอมตัวนี้นะกลิ่นที่แพงน่าจะเป็นกลิ่นของ tobacco แล้วก็กลิ่นของแบบ พวกรัมอย่างนี้ใช่ไหมไม่แน่ใจอะแต่ว่า tobacco ของแบรนด์นี้เป็น tobacco ที่ดีเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนถ้าได้ยินคำว่า tobacco อะ คุณจะรู้ว่าผมแพ้กลิ่นนี้ <laughs> คือถ้าแบรนด์ไหนทำ tobacco มาแล้วกลิ่นมันแรงเกินไปหรือกลิ่น มันมีความรู้สึก บางอย่างที่มันไม่ถูกจริตกับผมอะผมจะจามแต่ตัวนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับสำหรับ inspiration มาจาก ดูเอานะครับผมมันไม่ได้อ่านยากหรอกแต่ว่าไม่รู้จะอ่านยังไงสำหรับน้ำหอมที่ชื่อว่า Nightmare ของ Souvenirs Parfum ตัวนี้เป็นอย่างไรลองเลยครับที่ตรงนี้ดีกว่า หลังมือด้านซ้ายของผมครับ Nightmare Nightmare ทุกคน ผมจะต้องบอกว่าที่เมื่อก่อนผมเกลียดกลิ่น tobacco ผมรู้สึกว่าผมแพ้กลิ่น tobacco ผมได้กลิ่น tobacco แล้วผมจะจามจะไออะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบนั้นทุกคน กลิ่นมันจะเริ่มต้นมาด้วยกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นเหล้ารัมทุกคนถ้าคุณเคยกินพวกเหล้ารัมพวกอะไรได้กลิ่นอะไรเงี้ยคุณจะได้กลิ่นแบบนั้นในน้ำหอมตัวนี้และมันจะกลั้วมากับกลิ่นของ tobacco แบบชัดเจนมากๆมันทำให้กลิ่นเนี้ยมันให้ความรู้สึกความมึนเมามันให้ความรู้สึกถึงความแบบว่ามึนๆอื่นๆนิดนึงอ่ะแต่ไม่ได้หมายถึงมันไม่ดีนะไม่ใช่ว่าฉีดไปแล้วคุณจะมึนหัวแล้วก็แอะเป็นลมอย่างนี้นะไม่ใช่แต่มันให้ความรู้สึกถึงความแบบว่า คนเนี้ยต้องเป็นคนที่มีความแบบ ชอบเที่ยวนิดนึงอ่ะคือถ้าเป็นกลิ่นก่อนหน้านี้ผมจะพูดถึงว่าคนที่มีความสุภาพคนที่มีความแบบ ภูมิฐานใช่ไหม น้ำหอมตัวนี้ถามว่าสุภาพไหมภูมิฐานไหมมันจะเป็นคนสุภาพคนภูมิฐานที่ขี้เหล้านิดนึงทุกคน มันเป็นกลิ่นที่แบบ จะต้องเป็นคนที่แต่งตัวดีนะครับผมหรือแต่งตัวที่มันดูแฟชั่นจ๋านิดนึงนะครับผมมันจะไม่ใช่กลิ่นที่ฉีดไปแล้วรู้สึกถึงความเป็นมินิมอลเหมือนตัวก่อนหน้านี้ถึงตัวก่อนหน้านี้มันจะมีความเผ็ดมีความซ่าใช่ไหมแต่มันก็จะมีความมินิมอลบางอย่าง แต่ตัวที่ชื่อว่า Nightmare อ่ะมันจะให้ความรู้สึกกลิ่นที่มีความหรูหราดูดีดูแพงดูเข้าสังคมดูเที่ยวกลางคืนดูเป็นคนที่มีความมึนเมาในชีวิตเป็นคนที่มีความ เซ็กซี่แต่อาจจะไม่ได้เผ็ดร้อนเท่าตัวก่อนหน้านี้คือตัวเนี้ยถามว่าเซ็กซี่ไหมเซ็กซี่แต่เป็นเซ็กซี่แบบผู้ชายขี้เหล้าเป็นเซ็กซี่แบบผู้ชายที่มีความเซ็กซี่แบบจัดเต็มเป็นผู้ชายที่มีความแบบเปิดออกมาต้องมีแผงอกอะประมาณนี้ครับทุกคน
Uh-oh.
คือมันเป็นกลิ่นที่มีความมีเสน่ห์มากและความเป็นวานิลาในน้ำหอมตัวนี้ถามว่ามีไหม ให้คุณจินตนาการว่ามันเป็นเหมือนกับวานิลาที่ผสมกับ tobacco มาแบบพอดิบพอดีทุกคนมันจะไม่มีการแย่งซีนกันของวานิลาไม่มีการแย่งซีนกันของ tobacco และก็ไม่ได้มีความแย่งซีนกันของโน้ตน้ำหอมต่างๆที่อยู่ในนี้ คือทุกอย่างมันจะมาแบบพอดิบพอดีมาแบบบรรจบกันแบบพอดีถ้าเป็นน้ำนี่ก็คือน้ำปั่นคุณ get ความหมายนี้ไหมก็คือน้ำปั่นก็คือแบบว่าสามารถรวมทุกอย่างที่อาจจะมีความแตกต่างกันเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ซึ่งน้ำหอมตัวนี้ให้ความรู้สึกอย่างนั้นทุกคนเป็นกลิ่นวานิลาผสมกับกลิ่นของ tobacco ที่มีความละมุนมากมีความรู้สึกความแบบ มีเหล้าลำจางๆมันก็ไม่จางมันก็ชัดเจนอยู่อะคือเอางี้ทุกคน ถ้าคุณชอบกลิ่นเหล้าลำคุณชอบกลิ่นของ tobacco และมีความติดหวานของวานิลาด้วยอะ ตัวนี้จะตอบโจทย์มากถ้าคุณเป็นสายเที่ยวกลางคืนสายดึงดื้อสายเซ็กซี่แบบยั่วยวนเซ็กซี่แบบหวานหยดย้อยคุณจะชอบน้ำหอมตัวนี้และน้ำหอมตัวนี้นะครับผมเป็นน้ำหอมที่ผมมีความรู้สึกว่า ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงที่ใช้น้ำหอมตัวนี้แต่เป็นคนที่มีความเซ็กซี่แบบจัดเต็มทุกคน คือก่อนหน้านี้มันจะเป็นน้ำหอมที่มีความเซ็กซี่แบบเผ็ดซาบซ่าใช่ไหมแต่น้ำหอมตัวนี้ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องแต่งตัวโป๊อ่ะคุณแต่งตัวธรรมดาก็ได้อ่ะแต่พอฉีดน้ำหอมตัวนี้ไปอ่ะคุณจะกลายเป็นคนที่มีความเซ็กซี่แบบเซ็กซี่แบบเรี่ยราดเซ็กซี่แบบเยี่ยวแตกเลยอ่ะเข้าใจปะ <laughs> คือเซ็กซี่มากและดูเป็นผู้หญิงที่มีความแบบ เซ็กซี่ยั่วยวนน่าเข้าหาถ้าคุณอยากจะได้น้ำหอมตัวหนึ่งอ่ะที่ใช้ไปเดทได้ใช้ไปเที่ยวกลางคืนได้หวังจะตกคู่อยากจะไปเจอผู้ชายแล้วฉันจะต้องได้คนนี้ผู้ชายคนนี้จะต้องมองฉันแบบว่า มองเป็นลูกตาเดียวอ่ะทุกคนจะต้องมอง all eye on me อะอะไรเงี้ย คือตัวนี้ตอบโจทย์มากทุกคนคุณจะเป็นผู้หญิงที่มีความเซ็กซี่สุดๆหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายนะครับใช้น้ำหอมตัวนี้ไปอ่ะ คุณจะเป็นคนที่เป็นหนุ่มขี้เหล้าที่เจ้าเสน่ห์มากๆครับผู้ชายสายเที่ยวกลางคืนผู้ชายอยากได้น้ำหอมสักตัวหนึ่งที่เป็นกลิ่น tobacco ที่เที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ย ตัวนี้ผมว่าสมควรและกลิ่นแบบนี้นะ จากที่ผมจินตนาการนะถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแบบ อย่างนี้ด้วยอ่ะ โคตรตอบโจทย์ครับมันจะไปผสมกับสิ่งนั้นที่คุณชอบและกลั่นกลายเป็นกลิ่นที่มีความเซ็กซี่แบบมีระดับครับทุกคนการกระจายตัวน้ำหอมตัวนี้ดีเป็นมวลรอบตัวได้กลิ่นแน่นอนแต่ความติดทนนะผมมีความรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้อยู่ในช่วงแบบ 5-7 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ติดทนนานมากเท่าตัวก่อนหน้านี้แต่ถ้าคุณอ่ะอยากได้กลิ่นนี้หวังผลไปเที่ยวกลางคืนไปผับแล้วตกคนได้คนสนใจคนอยากดูคุณหรือแม้แต่ว่าคุณใส่เสื้อสี แดงวายใส่เสื้อสีเข้มใส่เสื้อสีดำแล้วใช้น้ำหอมตัวนี้ฉีดไปอ่ะคุณจะเพิ่มความเซ็กซี่ความมีระดับอยู่ในตัวครับถ้าต้องการกลิ่นแบบนี้นะ ผมแนะนำแต่ว่าถ้าคุณเป็นน้องนักเรียนมันอาจจะทำให้คุณโดนเพ่งเล็งจากฝ่ายปกครองได้โอเคไหมแต่ถ้าคุณเป็นวัยมหาลัยนะฉีดไปเถอะครับผมตอนนั้นเขาไม่มาแคร์เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับผมเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็น tobacco ที่ดีเป็น tobacco ที่หอมเป็น tobacco ที่ไม่ทำให้ผมมึนหัวเวียนหัวครับอันนี้โอเคมากๆเลยสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า Night Mail de Parfum ของ Souvenirs Parfum ตัวนี้อยากให้คนไปลองครับสายหวานสายเซ็กซี่สายจัดเต็มสายมึนเมาสายแบบชอบกลิ่นที่มีความแบบ เมาๆนิดนึงอ่ะ ตอบโจทย์แบบ 100% ครับรับรองไม่ผิดหวังครับเนี่ยเป็นกลิ่นที่ผมดมแล้วอยากดมอีกทุกคนโอเคมาถึงกลิ่นสุดท้ายมึงตลกว่ะเวลาที่แบบย่อตัวลงไปอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจเนาะวางของนะครับมาถึงตัวสุดท้ายของคลิปทุกคนปรบมือครับ ตัวนี้ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่แรกแล้วว่าผมชอบกลิ่นมันนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะชอบกลิ่นเหมือนผม ตัวนี้มีชื่อว่า Souvenirs Parfum Chocolate Orchid Parfum ครับทุกคนปิ้ง สวยดีนะทุกคนรูปเขาจะเป็นรูปของแบบดอกกล้วยไม้สีเข้มๆสีดำๆอ่ะซึ่งผมจะบอกว่าด้วยความที่ชื่อมันชื่อว่า ออคิดอ่ะ ดอกกล้วยไม้เป็นดอกที่สามารถอธิบายกลิ่นได้ค่อนข้างยากสำหรับผมนะครับผมคือถ้าเป็นกลิ่นของดอกไม้ขาวกลิ่นของดอกมะลิกลิ่นของดอกกุหลาบอะไรเงี้ยเราจะจินตนาการถึงมันได้ไม่ยาก แต่กลิ่นของดอกกล้วยไม้อะเปิดยานนิดหนึ่งแล้วไปด้วยกันครับกลิ่นนี้เขาบอกว่ามีความ luxury smell earthy chocolate floral นะครับผมส่วนโน้ตก็จะเป็นกลิ่นของ black orchid black truffle แล้วก็ patchouli ทุกคนที่น่าสนใจก็คือมีกลิ่นของ black truffle truffle เป็นอีกโน้ตน้ำหอมหนึ่งที่ผมว่าราคาสูงนะครับผมส่วน inspiration มาจาก Tom Ford Black Orchid นั่นเองทุกคนเฮ้ย inspiration มันแพงว่ะจะเป็นอย่างไรสำหรับ Chocolate Orchid 1 2 3หลังมือด้านขวาของผมครับ ฮู้ Black Orchid Black Orchid เอ้ยไม่ใช่ <laughs> Chocolate Orchid <laughs> ทุกคนดู เชื่อปะว่าน้ำหอมกลิ่นนี้เป็นกลิ่นแรกที่ผมใช้ตอนที่ทางแบรนด์ส่งมาแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่อากาศที่อุดรธานีเริ่มเย็นครับทุกคนหน้าหนาวปีนี้เป็นหน้าหนาวที่แบบว่า ไปไวมากเนาะซึ่ง น้ำหอมตอนนี้ตอนที่ผมฉีดในอากาศเย็นจัดนะ ผมว่ามันหอมมากๆและถึงตอนนี้อากาศมันจะอบอุ่นขึ้นจนกระทั่ง เห็นเหงื่อปะ นั่นแหละ เขาก็ยังใช้ได้ทุกคนมันเป็นกลิ่นที่เปิดมาด้วยกลิ่นที่ให้ความรู้สึกความเป็น floral เป็นกลิ่นของดอกไม้จริงๆมันแทบจะเป็นกลิ่นของมวลดอกไม้ด้วยซ้ำแต่เป็นมวลดอกไม้ที่ให้ความรู้สึกความอบอุ่นละมุนละมุนให้ความรู้สึกถึงความแบบอารมณ์ดีให้ความรู้สึกถึงความแบบว่า เป็นกลิ่นที่มีความหรูหราและเป็นกลิ่นที่มีระดับทุกคนถ้าคุณอยากจะได้กลิ่นดอกไม้กลิ่น floral ที่ให้ความรู้สึกความมีระดับอะ น้ำหอมตัวนี้จะให้ความรู้สึกอย่างนั้นและมันเป็นกลิ่นของดอกกล้วยไม้ที่ชัดเจนมากๆครับแต่มันอาจจะไม่ใช่กลิ่นกล้วยไม้อย่างเดียวเพราะผมมีความรู้สึกว่าถ้ากลิ่นกล้วยไม้อย่างเดียวมันอาจจะ สกัดออกมายากไหมอันนี้ก็คิดเอาเองนะแต่ว่า มันเป็นกลิ่นของมวลดอกไม้มีความรู้สึกถึงความเป็นดอกไม้สีขาวๆมากลัวมีความรู้สึกถึงความเป็นดอกไม้สีเหลืองๆมากลัวและมีความเป็นดอกไม้ของดอกออคิดของดอกกล้วยไม้เข้ามาด้วยทุกคนถ้าคุณเคยเดินเข้าไปในสวนกล้วยไม้อะแล้วคุณแบบลองพยายามดมดูอะ คุณจะได้ความรู้สึกแบบนี้นะครับผม แล้วพอมันอยู่บนร่างกายไปเรื่อยอะถ้าคุณดูจากโน้ตแล้วนะ มันไม่ได้มีโน้ตตัวไหนที่บอกว่าเป็นโน้ตของช็อกโกแลต ทั้งที่ชื่อบอกว่าเป็น chocolate orchid นะครับ แต่คุณรู้ปะ ว่าน้ำหอมตัวนี้ พอดมไปอ่ะมันจะให้ความรู้สึกถึงความเป็นช็อกโกแลตเล็กๆอยู่ในกลิ่นแต่อาจจะไม่ใช่ช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลตสีดำไม่ใช่ช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลตสีน้ำตาลนะเป็นช็อกโกแลต milk ที่แบบเป็นช็อกโกแลตนมอ่ะทุกคนแต่ไม่ใช่กลิ่นนมเบอร์นั้นคือไม่รู้จะอธิบายยังไงให้คุณจินตนาการว่า มันเหมือนกับกลิ่นช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลตสีขาวๆครับเป็น white choc ประมาณเนี้ยแล้วกลั้วมากับกลิ่นความละมุนตุ้นความหรูหราของกลิ่นของดอกไม้เป็นกลิ่นของออคิดเป็นกลิ่นของดอกกล้วยไม้เป็นกลิ่นของมวลดอกไม้ที่แบบว่า ค่อยๆปลิวมาตามสายลมแล้วก็มีกลิ่นของช็อกโกแลตจางๆบางๆให้เราได้กลิ่นอ่ะ มันก็เลยกลั้วทำให้กลิ่นเนี่ยกลายเป็นกลิ่นที่มีความหรูหราดูดีดูแพงน้ำหอมกลิ่นเนี้ยนะผมพูดตามตรงอ่ะดมไปแล้วอ่ะ คุณจะนึกถึงเทศกาลของการเฉลิมฉลองด้วยซ้ำอ่ะเฉลิมฉลองในที่นี้หมายถึงเทศกาลคริสต์มาสได้ไหม ได้ทุกคนคุณจะนึกถึงคนที่กำลังกินโกโก้อุ่นๆอะไรเงี้ย แล้วก็ได้กลิ่นของความเป็นแบบกลิ่นเทศกาลความหอมความหวานความดูดีอ่ะแล้วก็ได้กลิ่นถึงความเป็นงานแต่งได้กลิ่นถึงการเป็นแบบงานหรูหรางานที่เจอกับคนดูดีงานที่เจอกับคนดูแพงงานที่ต้องแต่งตัวแบบสีมินิมอลสีขาวสีนวลๆอะไรประมาณนี้นะทุกคนซึ่งน้ำหอมตัวนี้ยกระดับความหรูหราได้กลิ่นได้ดีมากๆถ้าคุณอยากจะได้น้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งที่มีความหรูหราดูดีดูแพงเอาไว้เดี๋ยวออกงานอ่ะ ตัวนี้จะตอบโจทย์มากทุกคนและ มันมีกลิ่นของความนัวๆของความเป็น patchouli อยู่ในกลิ่นด้วยสำหรับความเป็นทัฟเฟิลนั้น ผมว่ามันก็มีให้ได้กลิ่นนะครับผมเป็นกลิ่นทัฟเฟิลที่โอเคชัดเจนเลยแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ทัฟเฟิลที่ให้ความรู้สึกถึงความแบบมึนๆอ่ะส่วนตัวผมไม่ใช่คนที่ชอบกินอะไรที่เป็นทัฟเฟิลอันนี้ขอพูดได้ปะ แบรนด์นั้นเขาคงไม่เข้ามาดูแล้วหรอกมันมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ของเจ้าหนึ่งอ่ะที่เป็นแบบแห้งและเป็นกลิ่นทัฟเฟิลทุกคนซึ่งวันนั้นอ่ะผมทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวันนั้นอ่ะทำมาม่านั่นแหละอุ๊ย แรงมากนะคือนั่นแหละแล้วก็แบบว่าทำกินอะไรเงี้ยแล้วน้องที่ทำงานเดินเข้ามาแล้วเขาตกใจเขาบอกว่าพี่ได้กลิ่นอะไรเหมือนกลิ่นพลาสติก ซึ่งมันเป็นกลิ่นของทัฟเฟิลซึ่งผมมีความรู้สึกว่า มันเป็นกลิ่นแปลกๆส่วนตัวผมไม่ชอบนะครับผมแต่ว่าไอ้น้ำหอมตัวเนี้ย ไอ้กลิ่นทัฟเฟิลแบบนั้นอ่ะ ไม่ได้มีให้ความรู้สึกแบบนั้นนะเป็นกลิ่นทัฟเฟิลที่มีความนัวๆเป็นเหมือนทัฟเฟิลที่มาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาก่อนหน้านี้มันตีมาในมวลเดียวกันมีความกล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 ึงของกลิ่นทำให้กลิ่นเนี่ยมีความมีระดับและมีความหรูหราและมีความนัวมากขึ้นนะครับผมความนัวเนี้ยน่าจะมากับกลิ่นของทัฟเฟิลและก็มีความรู้สึกถึงความเป็น patchouli อยู่ในกลิ่นด้วยทุกคนดังนั้นถ้าคุณอยากได้สักกลิ่นหนึ่งที่มีความรู้สึกถึงความแบบเป็นเทศกาลมีความเฉลิมฉลองมีความหรูหราดูดีดูแพงใช้ไปเรียนได้ไปทำงานได้ไปออกเดทได้แต่ถ้าใช้ไปเที่ยวกลางคืนตัวนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าตัวอื่นจะกลบแบบแน่นอนอ่ะมันไม่มีความซ่าไม่มีความเผ็ดไม่มีความแบบ พุ่งอย่างเงี้ยให้อ่ะมันเป็นกลิ่นที่เป็นมวลโอบล้อมรอบตัวเรานะครับผมแล้วก็ ดูดีดูแพงมากถ้าคุณอยู่ในอากาศที่เย็นหรือจะไปต่างประเทศหรือจะไปงานหรูหราดูดีไปงานแต่งไปงานอะไรเงี้ย ตัวนี้ตอบโจทย์แบบ 100% ครับมันจะให้น้ำหอมที่มีความกลิ่นที่มีความพิเศษในกลิ่นทุกคนมันจะไม่ค่อยเจอน้ำหอมกลิ่นแบบนี้ในโลกสักเท่าไหร่ส่วนตัวผมไม่ค่อยเจอน้ำหอมกลิ่นนี้นะดังนั้นถ้าคุณอยากได้น้ำหอมสักตัวหนึ่งอะ ที่คุณซื้อไปอะแล้วคุณรู้สึกว่ามันแตกต่างจากหลายๆตัวที่คุณซื้อมันแตกต่างจากน้ำหอมหลายๆตัวในตลาดหรือดีไซเนอร์แบรนด์ทั่วๆไปอะ ตัวนี้จะตอบโจทย์ครับเป็นกลิ่นหอมที่ดูดีดูแพงและก็มีชั้นเชิงของ Souvenirs Parfum ทุกคนปรบมือครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ3กลิ่นใหม่ของ Souvenirs Parfum นะผมในรอบนี้ผมจะไม่ได้มาบอกหรอกว่าผมชอบกลิ่นไหนที่สุดคือตอนแรกอ่ะผมได้เกริ่นไปแล้วใช่ไหมครับว่าผมชอบตัวแบบช็อกโกแลตออคิดใช่ไหมแต่พอมาดมจริงๆมาใช้งานจริงๆอ่ะทุกคน ผมว่าทุกๆกลิ่นอ่ะมันมีเอกลักษณ์ของกลิ่นเฉพาะตัวที่แตกต่างกันโอเคอาจจะมีช็อกโกแลตออคิดเนี่ยที่ผมมีความรู้สึกว่ามันชัดเจนในความแตกต่างที่สุดในการใช้งานอ่ะแต่อีก2กลิ่นที่ว่ามาเขาก็ไม่ใช่กลิ่นที่มีความทับลายกันนะอย่างที่บอกนะครับผมถ้าคุณเป็นคนที่มีความสุภาพแต่ก็มีความเซ็กซี่อยากได้ความเผ็ดความซ่าความเป็นแบบว่า คนสุภาพนิดนึงอ่ะไปในเชิงทางการนิดนึงอ่ะคุณไปที่ Euphoria เลยแต่ถ้าคุณอยากจะได้น้ำหอมสักตัวหนึ่งที่มีความเซ็กซี่มีความมึนเมาใช้ไปเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยอยากไปเทศกาลเฉลิมฉลองที่ต้องไปดื่มหรือตอนกลางคืนอ่ะ ผมว่าตัวที่ชื่อว่า Nightmare ตัวนั้นจะตอบโจทย์คุณแบบ 100% หรือถ้าคุณอยากได้สักกลิ่นหนึ่งที่มีความแปลกใหม่มีความเก๋มีความดูดีดูแพงมีความมีชั้นเชิงในกลิ่นออกงานสังคมชั้นสูงอ่ะช็อกโกแลตออคิดจะให้ความรู้สึกแบบนั้นกับคุณนะครับผมนี่ก็คือ3กลิ่นใหม่ของ Souvenirs Parfum ทุกคนผมไม่อยากให้คุณพลาดสักกลิ่นนะครับผมไปลองดูฟังจากที่ผมพูดพิจารณาเอาว่าคุณอยากใช้น้ำหอมในเชิงไหนแบบไหนนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันเป็นความจริงที่ผมกลั่นกรองมาจากความคิดของผมจากที่ผมได้ลองใช้แต่ว่าเอาไปใช้จริงๆอ่ะมันอาจจะมีความแตกต่างในกลิ่นบ้างอาจจะเพราะแบบเคมีบนผิวเรื่องความติดทนเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะซีเรียสเพราะว่าบางทีผมบอกว่ากลิ่นนี้มันติดทนมากมันไปอยู่บนตัวบางคนเจอเคมีบนตัวของบางคนอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ทนมากหรือบางกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ทนมากบนตัวผมอ่ะแต่บางคนอ่ะเขามาเมนว่ากลิ่นติดทนทั้งวันเลยมันก็มีครับนี่ก็คือการรีวิวทั้งหมดของ Souvenirs Parfum วันนี้ผมก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนรับรู้เข้าใจและสามารถนำไปตัดสินใจในการเลือกซื้อแบรนด์นี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งจิ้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 งให้กันด้วยเราจะได้กลับมาพบกันอีกและที่สำคัญก็คือ รักกันไปนานๆแล้วก็อยู่กันไปนานๆนะครับผมอย่าลืมใจดีก็ไปด้วยเด้อวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน